สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับครูโจ้อีกแล้วนะครับ ในวิชา ดนตรีนั่นเองนะครับ บทหน่วยการเรียนรู้เนี่ยเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สุดท้ายแล้วนะครับครูโจ้ขออัดแน่นๆเลยนะครับ เพราะว่า สำหรับวันนี้เนี่ยครูโจ้คิดว่าอ่าน่าจะเป็นเราน่าจะปิดคอร์สได้เลยอะครับ แล้วก็ไปเจอกันในภาคเรียนที่สองได้เลย เรื่องนี้นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าเนี่ยเป็นวิถีชีวิตไทยกับดนตรีและเพลงพื้นบ้านนะครับ แต่ละภาคของอ่าแต่ละภาคของประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยมีสี่ภาคใช่ไหมครับ แต่ละภาคเนี่ยจะมีการเล่นดนตรีเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปนะครับอ่ะเรามาดูกันว่าหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าวิถีชีวิตไทยกับดนตรีและเพลงพื้นบ้านจะมีอะไรบ้าง เราไปเรียนกันเลย นะครับ ความสัมพันธ์นะครับ ของวิถีชีวิตไทยกับดนตรีและเพลงพื้นบ้านนะครับ การประกอบอาชีพเนี่ยคนไทยส่วนมากเนี่ยครับก็จะประกอบอาชีพเป็นเกษตรกรนะครับนะครับ เกษตรกรรมเกษตรกรนะครับ ในอดีตเนี่ยคนไทยเนี่ยเขาจะใช้แรงงานนะครับและสัตว์ในการทำงาน เป็นการพึ่งพาช่วยเหลือกันและกันนะครับนักเรียนอ่า เอาวันนี้ฉันไปช่วยเธอ แล้ววันพรุ่งนี้เธอมาต้องมาช่วยฉันนะอะไรเงี้ยนะครับ สังคมไทยเนี่ยจึงเป็นสังคมที่มีน้ำใจนะครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ และยังแสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคีของคนในท้องถิ่นนั้นๆอีกด้วย เช่น การขอแรงเพื่อนบ้านเนี่ยไปช่วยทำงานโดยไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับ ไม่ต้องจ่ายตังค์เนี่ยทำอย่างเงี้ยหมุนเวียนกันไป นะครับ เขาเรียกว่าการเอาแรงเอามือนั่นเองนะครับ หลังจากทำงานเนี่ยพอเราทำงานเสร็จใช่ไหมเหน็ดเหนื่อยก็จะมีการละเล่น เช่นการร้องเพลงเพื่อคลายเครียดกันนะครับ คลายความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน ซึ่งทำให้เกิด ซึ่งทำให้เกิดเพลงพื้นบ้านของภูมิภาคนั้นๆขึ้นมานั่นเอง เรามาดูว่ามีอะไรอีกนะครับ ไปต่อเลย นะครับ คติความเชื่อนะครับ อาจจะดูยากๆหน่อยนะครับ นักเรียนขอนักเรียนตั้งใจฟังนะจ๊ะ คติความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และศาสนานะครับ ประเทศไทยเนี่ยเรามี ความเชื่อเรื่องผีสางนางไม้มาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับ แล้วก็เรา มีสิทธิที่จะนับถือศาสนาต่างๆ ประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีแค่ศาสนาพุทธ ก็จะอยู่ไปด้วยศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ศาสนาพุทธเนี่ยก็จะอยู่ปะปนกันไปใน ประเทศไทยนะครับ คนไทยในแต่ละภาคเนี่ย ส่วนใหญ่มีความเชื่อเกี่ยวกับการนับถือผีเทวดานั่นเอง โดยเชื่อกันว่าสถานที่ ทุกที่ในประเทศไทยน่ะจะมีผีหรือเทวดาเนี่ยปกป้องรักษาอยู่ โดยความเชื่อเหล่านั้นเนี่ย มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเพณีและพิธีกรรมต่างๆ เช่น พิธีเลี้ยงผีปู่ย่าของภาคเหนือ อ่า พิธีเลี้ยงแม่โพสพนะของคนภาคกลางนะครับ แล้วก็พิธีแห่นางแมวขอฝนของภาคอีสานนั่นเองนะครับ พิธีเหล่านี้เนี่ยจะจะมีการประกอบพิธีที่แตกต่างกันออกไป และจะมีการขับร้องนำเครื่องดนตรีพื้นบ้านออกมาเล่นเพื่อความสนุกสนานของคนในท้องถิ่นนั้นๆนั่นเองนะครับ อ่ะ เราไปดูกันที่ ดนตรีพื้นบ้าน ดนตรีพื้นบ้านเนี่ยของแต่ละท้องถิ่นนะครับ มีลักษณะเฉพาะของท้องถิ่นนั้นๆนะครับ แสดงถึงความเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปของวัฒนวัฒนธรรมและประเพณีของแต่ละภาคนะครับ ซึ่งมีการถ่ายทอดกันมาตามภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่น ปู่สอนพ่อ พ่อสอนลูก อ่า ลูกสอนหลาน อะไรเงี้ยครับ ปู่สอนหลาน อ่า ก็จะมีการถ่ายทอดกันแบบ แบบนี้นะครับ ดนตรีพื้นบ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้คนไทยเนี่ยในท้องถิ่นเกิดความสนุกสนาน รักและสามัคคีกันนะครับ เป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะครับ ซึ่ง ควรค่าแก่การอนุรักษ์นะครับ ต่อๆไปนะครับ วัฒนธรรมประเพณีเนี่ยเป็นไปได้นะครับ เราเกิดมาเป็นคนไทย เราต้องอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ เล่นดนตรีไทย การรำไทย กินอาหารไทย ชื่นชอบอะไรไทยๆ อะไรเงี้ย ก็เป็นช่วยการเป็นการช่วยอนุรักษ์นะครับ ขออนุญาตกินน้ำแป๊บนึงครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ อ่ะ เพลงพื้นบ้าน มีดนตรีละ เราต้องมีเพลงพื้นบ้านด้วยนะครับ เพลงพื้นบ้านเนี่ยเป็นบทเพลงที่เกิดจาก คนในท้องถิ่น คิดรูปแบบการร้องเล่นขึ้นมาเอง เป็นบทเพลงที่มีท่วงทำนองเป็นภาษาเรียบๆง่าย ใช้พูดคุยกันนะครับ เป็นภาษาที่พูดคุยกันง่ายๆ เข้าใจกันง่ายๆนะครับ เป็นภาษาเน้นความสนุกสนาน รื่นเริงนะครับ ใช้เล่นในโอกาสต่างๆ เช่น วันสงกรานต์นะครับ วันลอยกระทงนะครับ งานไหว้พระประจำปี หรือในโอกาสที่ได้มาร่วมแรงร่วมงานกันในการทำกิจกรรมกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่ง เช่น การเกี่ยวข้าว การนวดข้าว หรืองานสังสรรค์ งานบุญต่างๆ ภายในชุมชนนั่นเองนะครับ อ่ะ ต่อไป จุดประสงค์นะครับของการเล่นดนตรีและเพลงพื้นบ้านนะครับ หนึ่ง เพื่อความบันเทิงใจเลยนะครับ มักเล่นในเทศกาลหรืองานรื่นเริงต่างๆ สอง ร้องเพลงประกอบการทำงานเช่น การดำนาเกี่ยวข้าว ประกอบกับนิสัยคนไทยเป็นคนเอื้อชอบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จึงร่วมกันทำงานเป็นหมู่คณะ เรียกว่าการลงแขกนั่นเองนะครับ ต่อมาจึงได้คิดร้องเพลงเพื่อให้เกิดความเพลิดเพลินในการทำงานไปด้วย หนุ่มสาวผู้ชายก็จะร้องจีบผู้หญิง เช่น เพลงเกี่ยวข้าว เพลงอีแซว เพลงฉ่อยนั่นเองนะครับ เพื่อวัตถุประสงค์เฉพาะโดยเป็นเพลงที่ร้องหรือเล่นเฉพาะในชุมชน อาจเป็นการประกอบประเพณีทางศาสนาหรือพิธีกรรมต่างๆนั่นเองนะครับ เช่นการร้องเพลงแห่นางแมวเพื่อขอฝนในภาคอีสาน อ่า นั่นเองนะครับ เพลงจ้อย เพลงซอในภาคเหนือน่ะ ก็หนุ่มสาวก็จะร้องมาจีบกันนั่นเองนะครับ อ่า ต่อไป เรามาดูความสัมพันธ์ของวิถีชีวิตไทยกับดนตรีและเพลงพื้นบ้านในแต่ละภาคนะครับ อ่า คือภาคเหนือเรามาดูภาคเหนือก่อน ภาคเหนือเนี่ย เครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงเนี่ย ก็จะมีเครื่องดนตรีเช่น สล้อ อ่า สล้อ ซึง และกลองแอวนำมาผสมวงให้จนเกิดดนตรีพื้นบ้านที่มีความไพเราะนะครับ มีทำนองที่อ่อนหวานนุ่มนวลละมุนละไมเป็นธรรมชาติ เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมและชีวิตความเป็นอยู่ของคนภาคเหนือที่เป็นคนอ่อนหวานมีน้ำใจใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาตินั่นเอง อ่า คนภาคเหนือเนี่ยโดยลักษณะนิสัยเขานะครับ เขาจะเป็นคนที่เนิบๆ ทำอะไรช้าๆ ผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงที่อ่อนหวาน เพราะว่าอากาศมันหนาวไง ทำอะไรแบบภาคเหนืออากาศมันหนาวนะครับ ก็จะทำอะไรช้าๆ พูดจาแบบหวานๆ อะไรเงี้ยนะครับ โดยเราจะเห็นถึงการใช้ชีวิตนะครับของเขานั่นเองว่าแต่ละภาคเนี่ยเขามีการใช้ชีวิตแบบไหนนะครับ อ่ะ ต่อไป นะครับ เพลงพื้นบ้านภาคเหนือน่ะเป็นเพลงที่ให้ความรู้สึกนุ่มนวลอ่อนหวาน แสดงให้เห็นถึงชีวิตความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย และมีความสนุกสนาน บางครั้งอาจบรรยายถึงบรรยากาศของธรรมชาติในท้องถิ่นนั้นด้วย เพลงที่นิยมร้องเล่นกันเช่น เพลงจ๊อยนะครับ เพลงจ๊อยเนี่ยเขาเรียกว่าจ๊อยนะ เพลงจ๊อยเป็นเพลงภาษาพื้นบ้านที่ขับร้องขึ้นเพื่อฟังกันเอง นิยมร้องเล่นกันในหมู่หนุ่มสาว ระหว่างเดินเล่นในหมู่บ้าน กลุ่มหนุ่มๆเนี่ยก็จะร้องเพลงจ๊อยเนี่ยเพื่อเยี่ยมเยียน บ้านสาวที่ตนเองชอบนั่นเอง เพื่อบรรยายความในใจว่าเออเราชอบตัวเองนะ เราชอบเธอนะ โดยผ่าน การร้องเพลงจ๊อยเนี่ยออกมานะครับ จะเป็นภาษาที่อ่อนหวานและนุ่มนวล สมมุติสมมุติครูโจ้เป็นคนภาคเหนือ ครูโจ้จะชอบผู้หญิงบ้านเนี้ย ชอบผู้หญิงบ้านหลังนี้ ครูโจ้ก็จะร้องเพลงจ๊อย เดินผ่านบ้านก็สาวคนนี้ยังมางามแต่นะ อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็จะเป็นทำนองของหนุ่มผู้ชาย ร้องจีบสาวผู้หญิงนั่นเองนะครับ ต่อไปเพลงภาคเหนืออีกเพลงหนึ่งเขาเรียกว่าเพลงซอ <coughs> เป็นเพลงที่ร้องตอบโต้เกี้ยวพาราสีกันระหว่างชายกับหญิง ร้องตอบโต้แก้ ร้องแก้ไขอารมณ์กัน ร้องตอบโต้เหมือนเวลาเป็นคำพูดก็ตอบโต้กันไปกันมา เพลงจ๊อยเนี่ยกำลังเป็นเพลงที่เราเริ่มจีบกัน คือผู้ชายชอบผู้หญิง ฉันชอบเธอนะ ฉันจะไปจีบเธอนะ อ่ะ แต่เพลงซอเนี่ยก็จะเป็นเพลงที่เออ เราต่างคนต่างชอบกันและ ต่างคนต่างชอบ ผู้ชายร้องมา ผู้หญิงก็ร้องกลับ ผู้ชายร้องมา ผู้หญิงก็ร้องกลับเนี่ย เป็นการตอบโต้กันนะครับ โดยการใช้เพลงซอนั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาดูกันภาคกลาง ภาคกลางนะครับ ดนตรีพื้นบ้านภาคกลางน่ะ เป็นดนตรีที่มีการถ่ายทอดชีวิตความเป็นอยู่และกิจกรรมของคนภาคกลาง นะครับ คนภาคกลางเนี่ยจะมีการใช้ชีวิตแบบสนุกสนานนะครับ อ่า เครื่องดนตรีเนี่ยที่ใช้ประกอบการขับร้องก็กลองยาว อ่า นักเรียนน่าจะรู้จัก โฮ เนี่ย ฮิว อะไรเงี้ยครับ ก็เป็นเพลงกลองยาวนะครับ ก็จะมีกลองยาวชิงฉาบกับมง ระนาดฆ้องวง ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ฆ้องวงใหญ่ ฆ้องเล็ก โอ้ มีเยอะแยะเครื่องดนตรีของภาคกลางนะครับ ที่เราเรียนไปแล้วนะ แล้วก็ คนภาคกลางเนี่ยเขาชอบความสนุกสนานนะครับ ร้องตอบโต้กันไป อ่า เราไปดูกันเพลงภาคกลางมีอะไรบ้างนะครับ เพลงพื้นบ้านภาคกลางเนี่ย คนภาคกลางเนี่ยเป็น ภาคที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำไร่ทำนาเยอะนะครับ ทำให้เกิดเพลงพื้นบ้านเวลาเราทำงานนะครับ เป็นเพลงร้องขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานนะครับ และเพื่อผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยหลังจากการทำงาน เพลงพื้นบ้านภาคกลางเนี่ยที่มักนิยมร้องเลยก็จะเป็นเพลงเกี่ยวข้าวนะครับ เพลงเต้นกำรำเคียวก็จะเป็น อ่าประกอบการ อะไรเวลาเราไปลงแขก นะทำนาดำนาลงแขกเกี่ยวข้าว ก็จะมีเพลงเต้นกำลำเคียว ทำงานไปด้วยร้องเพลงไปด้วยเกี่ยวพาราสีระหว่างชายกับหญิงไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเพลงพวกเต้นกำรำเคียว เพลงเกี่ยวข้าวนะครับ เพลงต่อไปเพลงประเภทที่สองก็คือเพลงเรือนั่นเองนะครับ เพลงเรือ เพลงอีแซวและเพลงลำตัดนะครับ เป็นเพลงที่ใช้เพื่อความสนุกสนาน เพื่อความบันเทิงในโอกาสในงานรื่นเริงต่างๆ งานบุญ อ่า งานขึ้นบ้านใหม่ งานวัด ได้หมดเลยนะครับ ก็จะมักนิยมร้องเพลงเรือ เพลงอีแซว และก็เพลงลำตัดนะครับ ต่อไปเพลงภาคกลางก็จะมีเพลงกล่อมเด็กนั่นเอง ครูว่าเพลงกล่อมเด็กนักเรียนน่าจะรู้นะครับ เพลงกล่อมเด็กนะครับ เป็นเพลงที่ใช้กล่อมเด็กเวลานอนหลับสมัยเราเล็กๆอ่ะ แม่เราก็จะร้องเพลงกล่อมเด็ก เพลงกล่อมเด็กก็มีทั้งสี่ภาคนะครับ สี่ภาคนี้ก็จะร้องที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งหลายประเภทเป็นเพลงที่แสดงให้ถึงความผูกพันของแม่ที่มีต่อลูกว่าเออรักลูกนะ เป็นเพลงแบบ เหมือนเป็นนิทานก็ได้นะครับ ก็จะมี บทบาทของแม่ที่รักลูกแฝงด้วยคุณธรรม จริยธรรม หรือสิ่งที่ดีงามขนบประเพณีนะครับ แฝงไปในเพลงกล่อมเด็กนั่นเองนะครับ อ่า ต่อไป เป็นเพลงของภาคอีสานนั่นเอง เพลงดนตรีของภาคอีสานเนี่ย คนภาคอีสานเนี่ย จะชอบนำวัสดุท้องถิ่น นำมาทำเป็นเครื่องดนตรีเลียนแบบเสียงธรรมชาติ เช่นเสียงฝนตกนะเสียงน้ำตกซึ่งเป็นเอกลักษณ์ตามภูมิภาคและภูมิอากาศ ภาคอีสานเนี่ยมันมีอาณาเขตที่ติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านหรือต่างประเทศเนี่ย ทำให้ลักษณะของดนตรีที่ออกมาเนี่ย ของภาคอีสานเนี่ยจะมีกลิ่นอายหรือว่าเอกลักษณ์เฉพาะตัวของภาคอีสานนั้นๆในกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามกลุ่มที่สี่ก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นของตัวเองนะครับคนเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมี เกราะ เป็นไม้ไผ่ลูกเวลาแบบตากข้าวไว้อะไรเงี้ยก็เวลานกมากินข้าวเขาก็จะเคาะเกราะเขาเรียกว่าเกราะนะเป็นไม้ไผ่เอาไม้ตีอันหนึ่งก็เคาะเกราะก๊อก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 นกมันได้ยินนกมันก็จะบินหนีไปนะครับพอนกมันบินหนีไปเนี่ยพอบ้านบ้านหลังที่หนึ่งเคาะอ่ามีเกราะอันใหญ่นะครับก็จะเป็นรูปไม้อะไม้ไผ่เจาะรูไว้ พออันใหญ่หน่อยเสียงมันก็จะทุ้มดังโป๊ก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 อ่าบ้านนั้นเคาะอีกอันเล็กหน่อยก็จะดังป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 ั ปัง อ่าบ้านที่สามเคาะอีกก็ปกปกปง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 เฮ้ยพอพอ เครื่องดนตรีเนี่ย อ่าคนพื้นบ้านเนี่ยเขาก็บอกเฮ้ย ไม้มันไม่เท่ากัน มันทำให้เกิดเสียงที่แตกต่างกันเขาก็เลยเอาไม้เนี่ยมาทำเป็นลักษณะที่อันใหญ่อันเล็กอันอันอันประมาณปานกลางมาร้อยเรียงกันเกิดมาเป็นโปงลางอ่าโปงลางเสียงเห็นไหมโปงลางก็จะมีเหมือนไม้เคาะไม้อะแต่ว่าไม้อันใหญ่ก็จะมีเสียงที่ทุ้มไม้อันเล็กๆก็จะมีเสียงที่สูงขึ้นไปนะครับอ่าเรามาดูกลุ่ม อีสานกลางเอ้ยอีสานเหนืออีสานกลางและอีสานตะวันออกได้แก่ <coughs> จังหวัดอุดรธานี นครพนมหนองคายขอนแก่นร้อยเอ็ดอุบลราชธานีดนตรีพื้นบ้านเนี่ยของกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ จะประกอบไปด้วยเพลงหมอรำ อ่ะมีแคนเป่าแคนแต่เล่นแต่เล่นแต่เล่นแต่นะครับและโปงลางเป็นเครื่องดนตรีประกอบในวงใช้ประกอบในการละเล่นและพิธีกรรมต่างๆนั่นเองอ่าเราไปดูกัน อ่าเนี่ยกลุ่มอีสานใต้ได้แก่จังหวัดสุรินทร์นะครับบุรีรัมย์ ศรีสะเกษเพลงที่เขามักเล่นกันก็คือเพลงกรันตึมกันตึมนะครับกันตรึม นะครับซึ่งได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมของเขมรนั่นเองเป็นวงดนตรีที่มีความคึกคื้นสนุกสนานเพลงกรันตึมนะครับเพลงกันตึมนั่นเองนะครับอ่าเราไปต่อกันเลยนะครับ เพลงของภาคอีสานเนี่ย อ่าเป็นเพลงที่สนุกสนานเพราะว่าคนอีสานมันจะ โดยภูมิอากาศเขาจะลักษณะที่ร้อนเขาก็เลยใส่ผ้าถุงสั้นๆเพื่อความสะดวกสบายในการวิ่งอ่าในการโลดโผนในการเต้นอะไรเงี้ย จะชอบสนุกสนานนะครับ คนภาคอีสานจะชอบเพลงอะไรที่มันสนุกสนานเร้าใจอะไรเงี้ยครับหนึ่งคือเพลงหมอลำเป็นการแสดงที่ร้องรำ เดี่ยว หรือตอบโต้กันระหว่างชายกับหญิงจังหวะนะจะมีความสนุกสนานและมีจังหวะช้าเร็วแตกต่างกันไปเช่นเพลงลำเต้ยเพลงล่องโขงนั่นเองนะครับเพลงเซิ้งเป็นเพลงที่เกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่และวัฒนธรรมเช่นเซิ้งกระติบข้าวกระติบข้าวกระป๋องใส่ข้าวเขาเรียกว่ากระติบข้าวนะจ๊ะนะครับเป็นเพลงเกี่ยวกับการรับประทานอาหารของชาวอีสานเซิ้งบั้งไฟนะครับเป็นเพลงเกี่ยวกับความเชื่อในเรื่องของเทวดาเพื่อแห่บั้งไฟไปเนี่ยบั้งไฟเป็นรูปพญานาคนะจุดไปวีดตึม ขอ อะไรนะขอฝนจากพญาแถนอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นความเชื่อนะครับอ่า ต่อไปก็จะเป็นเพลงลากไม้ เพลงลากไม้เนี่ยเป็นเพลงที่คนอีสานน่ะใช้ร้องประกอบการทำงานเพื่อผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยนั่นเองนะครับ ถึงภาคอีสานแล้วนะอ่าไปต่อกันที่ภาคสุดท้ายคือภาค ใต้นั่นเองนะครับ ภาคใต้นะครับ เห็นไหมก็ภาคใต้เนี่ยคนส่วนมากก็จะนับถือศาสนาอิสลามเป็น ส่วนใหญ่เนาะ ก็จะมีรับคนภาคใต้เนี่ยก็จะติดกับ เพื่อนบ้านต่างประเทศเช่นมาเลเซีย อินโดนีเซียอะไรเงี้ย ก็จะได้รับอิทธิพล การเล่นดนตรีจากประเทศฝั่งนั้นมานะครับ อ่า เครื่องดนตรีพื้นบ้านของภาคใต้นะครับ ดนตรีพื้นบ้านภาคใต้เนี่ยจะไม่เหมือนกับภาคอื่นๆ โดยมากนะครับ ผู้เล่นมักจะเป็นผู้ชายนะครับ ผู้หญิงไม่ค่อยเล่นเครื่องดนตรีนะครับ เพราะเป็นเครื่องดนตรีที่เล่นเพื่อประกอบพิธีกรรมนะครับ โดยเฉพาะชาวมุสลิมนั่นเองนะครับ เครื่องดนตรีที่ใช้ส่วนมากเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีและเป่าเช่น กลองชาตรี นะครับ ฆ้องคู่ กลองรำมะนา โทน และปี่นั่นเองนะครับ เพลงพื้นบ้านภาคใต้นะครับ เป็นเพลง เพลงพื้นบ้านภาคใต้เนี่ย แม้ว่าจะมีน้อยกว่าภาคอื่น แต่ก็ยังคงรักษารูปแบบการละเล่นไว้ได้มาก และเล่นกันตามเทศกาลต่างๆ ซึ่งบทเพลงที่นิยมนำมาขับร้องกัน มีดังนี้ หนึ่ง เพลงบอก เพลงบอกนะเป็นเพลงพื้นบ้านที่นิยมมากที่สุด และเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่ใช้ในการบอกข่าวสารซึ่งกันและกันนะครับ ให้มีความน่าสนใจ เป็นการบอกบุญว่า เออ วันนี้บ้านนี้แทนที่เราจะไปบอกว่า เออ เนี่ย บ้านฉันนะจะมีงานบุญนะ อ่า หรือการโฆษณาสินค้า การประชาสัมพันธ์ การเลือกตั้งนะครับ เราก็จะใช้เพลงบอกเนี่ยให้มีแบบอรรถรสมากขึ้นนะ มีอรรถรส มีแบบทำนองน่าฟังมากขึ้นนะจ๊ะ อ่า ก็เพิ่มความสนุกสนานประชาสัมพันธ์ไปด้วยนะจ๊ะ เพลงต่อไปนะครับ ของภาคใต้นะครับ ก็จะเป็น เพลงนา เป็นเพลงที่ใช้ประกอบการทำงาน คล้ายกับเพลงเกี่ยวข้าวภาคกลางก็ อ่า เป็นเพลงนาก็เหมือนเพลงเกี่ยวข้าวอ่ะ เวลาเราไปทำงานแล้วก็จะร้องเพื่อหยอกล้อหนุ่มสาวกันอะไรเงี้ยครับ ต่อไป เพลงฮูลู เป็นเพลงที่ร้องคล้ายๆกับลำตัด โดยขับร้องเป็นภาษาท้องถิ่นหรือภาษา ของชาวมุสลิมเขาเรียกว่าภาษามาลายูนั่นเองนะครับ เพลงร้องเรือหรือเพลงชาน้องนะครับ เป็นเพลงกล่อมเด็กของชาวภาคใต้ ที่เรียกว่าเพลงร้องเรือเพราะว่าเปที่ใช้ผูกเนี่ยมีลักษณะ เหมือนเรือ เป็นการขับกล่อม นะในขับกล่อมเด็กเวลานอนในเรื่องต่างๆ เช่นนิทาน เหตุการณ์ต่างๆ โดยใช้ภาษาท้องถิ่นเนี่ยของตัวเองเนี่ยเป็นการขับร้องนั่นเองนะครับ เรามาสรุปกันเลยนะครับ อดทนอีกนิดเดียวครูโจ้ขอเวลาอีกนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะจบกันนะครับ วันนี้นะครับเราเรียนเรื่องเพลงพื้นบ้านนะครับ ภาคเหนือสีชมพูเรามาดูว่าก็จะมีเพลงจ้อย เพลงสาวไหม เพลงซอ และเพลงน้อยใจยานะครับ เพลงภาคกลางก็จะมีเพลงเต้นกำลำเคี้ยว เพลงเกี่ยวข้าว เพลงกล่อมเด็ก เพลงอีแซว เพลงลำตัด และก็เพลงเรือนั่นเอง นะครับ เพลงภาคอีสานนะครับ ขออนุญาตนะ ก็จะมีเพลงหมอลำ เพลงโคราช เพลงเซิง เพลงกันตึม และก็เพลงลากไม้นั่นเอง ภาคใต้นะครับ ก็จะมีเพลงพื้นบ้านภาคใต้ก็เพลงนา เพลงบอก เพลงฮูลูนั่นเอง การบ้านวันนี้ การบ้านส่งท้าย นะครับสำหรับวันนี้ ครูโจ้จะให้นักเรียนเขียนแผนผังตรงเนี้ย เพลงภาคเหนือ เพลงภาคกลาง เพลงภาคอีสาน และเพลงภาคใต้ตรงนี้เลยนะ ให้นักเรียนเขียนแผนผัง mind map ตรงนี้ ส่งครูโจ้นะครับ ส่งครูโจ้นะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย เขียน mind map ตรงนี้ที่นักเรียนเห็นตรงนี้นะ เพลงภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคใต้เนี่ย ขีดลอกตรงนี้ลงไปเลย แล้วก็เขียนมาส่งครูโจ้ แล้วก็ วันศุกร์นะครับ ครูโจ้จะตัดเกรดแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ส่งงานนะครับ กรุณาส่งครูโจ้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้การบ้านสั่งไปแล้ว ลอกหน้านี้ลงไป ในกระดาษตกแต่งให้สวยงาม เป็นงานชิ้นสุดท้ายของวิชาดนตรีนะครับ ต่อจากนี้เราจะไม่เรียนวิชาดนตรีกันอีกแล้วนะจ๊ะ อ่าทำงานชิ้นนี้ส่งเอาไปเลย ยี่สิบ คะแนนนะครับ ยี่สิบ คะแนน ตกแต่งให้สวยงาม วาดรูประบายสีให้สวยงามนะครับ เพราะว่าวิชาดนตรีครูโจ้จะไม่สอบแล้ว ไม่สอบแล้วเราจะเอาหน้าตรงเนี้ยนะครับ เป็นการสอบ ถ้านักเรียนทำสวยเอาไปเลย ยี่สิบ คะแนน ถ้านักเรียนทำออกมาไม่สวยเอาไป ห้า คะแนน สิบ คะแนน สอง คะแนน สาม คะแนน แล้วแต่นักเรียนนะครับ งานชิ้นนี้เป็นงานชิ้นสุดท้ายของวิชาดนตรีแล้วนะจ๊ะ ตั้งใจทำเขียนชื่อชั้นเลขที่แล้วส่งให้ครูโจ้ด้วย สำหรับวันนี้ครูโจ้ลาไปก่อนนะครับ ในวิชาดนตรีเราเจอกันอีกทีหนึ่งก็ภาคเรียนที่สองสำหรับวันนี้ครับ บ๊ายบาย